สวัสดีเจ้าเพื่อนๆ ทุกคนเจ้า วันนี้เราจะพามาดูข้าวไร่ของเราที่เราปลูกไปได้ประมาณ เราปลูกไปตั้งแต่เดือนมิถุนา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา 3 เดือนเจ้าตี้เฮาปลูกไป ตอนนี้ข้าวมันเริ่มสูงแล้วเจ้า แล้วก็ข้าวมันเริ่มกลมแล้ว เขาบอก ตางที่บ้านเงื้อๆ เปิ้นฮ้องว่าข้าวมันต้องแล้วเจ้า เดี๋ยวเราจะให้ดูกับบรรยากาศสวยงาม วันนี้เรามาเอาหญ้าเจ้า มาถางหญ้าข้าวนะเจ้า เดี๋ยวไปดูบรรยากาศสวยๆ ของไร่ข้าวกันเจ้า ไปเลย นี่คือบรรยากาศตี้ไร่ข้าวของเงื้อๆ วันนี้นะเจ้า นี่เป็นไร่ข้าวไร่นะ วันนี้เราก็มาถางหญ้าข้าวนะเจ้า มาดายหญ้าเจ้า นี่ข้าวบางส่วนก็เริ่มออกแล้ว <laughs> เห็นก่อเจ้า นี่ออกแล้วเจ้า ข้าวออกแล้ว โอ้โห เป็นยังไงวันนี้ มันบรรยากาศ ฝนตกแดดออก ฝนก็ตกเจ้า แดดก็ออก สวยงามมากเลย นี่ ข้าวกำลังเขียวชอุ่มเลยเจ้า อีกประมาณสักเดือนหน้า ประมาณต้นเดือนพฤศจิกาก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้วนะเจ้า ดูบรรยากาศข้าวสวยๆ ประเดี๋ยวถ้าเอาหญ้าเสร็จ ดายหญ้าเสร็จแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเงื้อๆ ก็จะไปหาเก็บผัก เอาไปทำกับข้าว ก็มีคนเปิ้นบอกว่า ผักขมที่เงื้อๆ เคยทำคลิปไปนะเจ้า เปิ้นบอกว่านอกจากตี้จะเอาไปผัดแล้ว เอาไปเยียะอย่างอื่นกิ๋นแหมได้ก่อ เดี๋ยววันนี้เงื้อๆ จะเอาไปทำ เอาไปแกงเนาะ แกงใส่กระดูกหมูให้ดูนะเจ้า แบบของกิ๋นแบบบ้านๆ อร่อยๆ แล้วก็มีประโยชน์ ประโยชน์เยอะมากนะเจ้า เดี๋ยวเงื้อๆ จะทำหื้อผ่อเจ้า เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปถางหญ้ากันก่อน ไปดายหญ้ากันก่อน เปลี่ยนมัดผมก่อนนะเจ้า ไปละ ไปดายหญ้าก่อนดีกว่า นี่เจ้าทุกคน ตอนนี้เฮาแปลงร่างแล้ว <laughs> เราใส่หมวก ใส่ผ้าคลุมหน้าเรียบร้อย ผ้าคลุมหน้าก็กันแมลงมาตอมนะเจ้า แล้วก็กันแดดส่อง และนี่ก็คืออุปกรณ์ตี้เฮาจะใจ๊ดายหญ้าวันนี้ นี่คือแวกเจ้า แวก แล้วอันนี้ก็คือเคียว เคียวเราแบบเบี้ยวหมดเลย เบี้ยวหมดแล้วเจ้า ไป เราไปเอาหญ้า ไปดายหญ้ากันดีกว่า ความจริงเราจะใช้ยาฆ่าหญ้าพ่นก็ได้นะเจ้า แต่ว่าเราก็อยากจะลดสารเคมี พอมีเวลาว่างเราก็จะมาดายหญ้าข้าว แต่เราต้องรีบทำแล้ว เพราะว่าข้าวมันเริ่มท้อง เขาฮ้องว่าข้าวมันต้องแล้วเจ้า เราจะต้องรีบทำ เพราะว่าถ้าข้าวมันออกรวงแล้ว เราก็จะไม่สามารถที่จะมาเกี่ยวหญ้าได้ ดายหญ้าได้นะเจ้า นี่คือหญ้าของเรา ดูหญ้าเจ้า เราจะต้องดายหญ้าออกให้หมด เพื่อนๆ เจ้า ต๋อนนี้เฮามาอยู่ตี้ไร่ข้างๆ นี่ อันนี้คือข้าวของเปิ้นเริ่มจะออกแล้วเจ้า แล้วก็พอข้าวเปิ้นเริ่มออกแล้วมันก็จะมีนกมากิ๋นข้าว เดี๋ยวเราจะหื้อดูวิธีเปิ้นไล่ข้าวบนดอยว่าเปิ้นไล่จาใด เอ๊ะ เปิ้นไล่นกตี้อยู่ตี้มากิ๋นข้าวบนดอยนะเจ้า เดี๋ยวจะหื้อผ่อวิธีเปิ้นไล่ว่าเปิ้นเยียะจาใดเจ้า นี่เจ้า ดูวิธีไล่ นี่ เขาก็จะใจ๊ถาดเก่าๆ เนี่ยเจ้า กับขวดน้ำ ไปเป๋นขวด เนี่ย เป๋นขวดน้ำแล้วก็เขย่าเขย่าติดกั๋นหื้อมันเสียงดัง แล้วเขาก็จะ เวลานกตกใจ๋ นกก็จะบินหนีไปเจ้า แล้วก็จะมีคนคอยดึงเชือกอยู่ นี่เจ้าของสวนบ่ได้ไปไหนเลยเจ้า ต้องอยู่ตี้ไร่แล้วรอเขย่าเชือก <laughs> นี่เจ้า บรรยากาศเป๋นใดพ่องเจ้า บรรยากาศงามขนาดเลย นี่ สวยงามมาก ข้าวดอยก็จะเริ่มออกแล้ว โอเค เป็นไงทุกคนดู ตะกี้อะฮ้อนขนาด แต่ตอนนี้มันก็ครึ้มๆ แล้วเจ้า ครึ้มๆ บรรยากาศดีมากเลย แต่ตอนทำงานอะร้อนมาก ร้อนมากๆ ดูเสื้อผ้าเลอะ เลอะหมดแล้วเจ้า นี่ ตอนนี้ได้พักมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้พี่ที่เขามาทำงานด้วยกัน ตอนนี้เปิ้นจะเอาปี๋กล้วย ปี๋กล้วยป่า อันตั๋วนี้เปิ้นฮ้องว่าปี๋กล้วยหก มันก็ ปี๋กล้วยหก คือจะเอาไปทำกับข้าวนี่มันจะอร่อย มันจะมีอยู่สองอย่าง จะมีกล้วยหกกับกล้วยมน แต่ว่ากล้วยหกอาจจะอร่อยกว่า กับข้าวเย็นได้เยอะแยะเลยเจ้า <laughs> ใส่ยันกับข้าวเช้าเลย ได้ทั้งข้าวแลง ได้ทั้งข้าวเจ๊าเจ้า โห สุดยอด มาทำงานวันนี้ เจ้า เดี๋ยวเราจะกลับไปบ้านไปแก๋งผักขมกั๋นนะเจ้า รอดูว่าแก๋งผักขมของเงื้องะหน้าต๋าออกมาจะเป๋นจาใดนะเจ้า นี่ทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่บ้านแล้วเจ้า ทำความสะอาดตัวเองเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำกับข้าวกันเจ้า และนี่ก็คือผักขม เราก็จะเด็ดเอาผักขม เด็ดเอาใบมันเจ้า ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปแกง นี่ อันนี้คือน้ำซุปนะเจ้า น้ำซุปก็ทำแบบง่ายๆ เลย ก็จะมีกระดูกหมู แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะเจ้า นี่ถ้าคนที่ชอบเผ็ดก็ใส่พริกกับเกลือลงไป แล้วเราก็จะใส่ผงอูมามิลงไปนิดหน่อย นี่เจ้า นี่คือแกง นี่เฮาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาออกมาเป๋นประมาณนี้เลยเจ้า ฮ่า น่ากิ๋นก่อเจ้า เดี๋ยวเราจะไปกิ๋นกั๋น นี่เดี๋ยวเฮาจะไปชิมหื้อผ่อนะเจ้า รสชาติ นี่เจ้า หน้าตาของแกงผักขม เป๋นไงของเจ้า หน้าตาน่ากิ๋นขนาดเลยอะ ดูผักขม แล้วก็กระดูกหมู น้ำซุปข้นๆ นี่เจ้า ได้แล้วเจ้า แกงผักขมใส่กระดูกหมู หน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้เลย เป๋นไงของเจ้า หน้าตาน่ากิ๋นก่อ มันน่ากิ๋นมาก เปิ้นบอกว่าผักขมนี่แบบว่ามีประโยชน์เยอะ สำหรับคนที่แบบว่าเป๋นไข้หรือว่าบ่สบายหายใหม่ๆ หื้อต้มผักขม แล้วก็ไปซดกิ๋นน้ำซุป เอาน้ำมาเป๋นน้ำซุปเจ้า กิ๋นแล้ว เวลากิ๋นแล้วร่างกายจะฟื้นตั๋วเร็ว มีแฮงไปทำงานต่อได้เร็วขึ้นเจ้า เดี๋ยวชิมน้ำก่อน ลำขนาดเลยเจ้า แล้วก็นี่ผักขม ขออนุญาตใจ๊มือ <laughs> ผักขมของเฮา ยกนิ้วให้เลย อร่อยมาก อยากหื้อทุกคนได้มาชิมดูเจ้า หรือว่าถ้าใผมีโอกาสก็ลองทำดูเจ้า เครื่องปรุงก็มีบ่เยอะเลย ก็แค่ต้มซุปกระดูกหมูนะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปมันจะได้หอม แล้วก็ใส่พริกใส่เกลือใส่ผงชูรสก็แค่นั้นเองเจ้า แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเจ้า สำหรับแกงผักขมใส่กระดูกหมู เจ้า สำหรับวันนี้คลิปนี้ง่ายๆ ลาไปก่อนแล้วเจ้า อย่าลืมกดแชร์ กดไลก์ กดซับสไครบ์หื้อกับเงื้องา หื้อกับสาวดอยคนนี้ตวยนะเจ้า สำหรับวันนี้ไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วย